เป็นเด็กเลี้ยงวัวค่ะพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้เลี้ยงหรอกค่ะเอาไปลาม นี่ค่ะ แม่ลูกสองตัวเนาะ ไปลูกไป ล่ามไว้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกอื่น เพราะว่ายามมื้อเช้าเฮาก็มีให้หญ้าเพิ่นแล้วเนาะ เกี่ยวหญ้าให้เพิ่นแล้ว แล้วก็ยามมื้อแลงเฮาก็เกี่ยวไปไว้ให้เพิ่นอีกรอบหนึ่ง แต่ว่ากลางเว็นก็คือ เอาเพิ่นมาล่ามไว้ในสวนปาล์มเนี่ยค่ะ ให้เพิ่นออกกำลังกายแหน่จักหน่อย เดี๋ยวตอนแลงเฮาเอาเข้าไป เพิ่นก็จะมีหญ้ากินอีกตอนแลงนะคะ คือหญ้าที่เฮาเกี่ยวเฮาตัดนี่คือเฮาตัดตอนเช้ากับตอนแลงให้เพิ่นนะคะ แม่ลูกสองโตแค่นั้นละค่ะ ลูกเพิ่นนี่ต้องผูกไว้สิห่างแหน่ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ออกนมแม่ แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ก็มั่นใจแล้วว่าท้องแล้ว เพราะว่ามันผ่านรอบมาแล้วสองสามรอบแล้วค่ะพี่น้อง จากการเฮาผสมพันธุ์เพิ่นนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกเพิ่นก็เดือนเมษา เดือนเมษาที่จะฮอดนี่ก็จะครบปีนะคะ เพิ่นบ่ทันได้ออกนมเนาะ เฮาก็เลย ถ้าแม่นว่าอยู่ใกล้แม่นี่ก็ดูดอยู่ค่ะ เฮาต้องผูกให้ห่างๆ แล้วก็ในคอกเพิ่นก็จะผูกแยก แต่ว่าอยู่ในคอกเดียวกัน แต่ว่าให้เพิ่นอยู่คนละสม คนละสน คนละแจกับแม่นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สองแม่ลูก อีกตัวหนึ่งอ่ะก็คืออ้ายเพิ่นน่ะก็คือปล่อยออกนะคะพี่น้อง เพิ่นก็ปีกว่าแล้วอ้ายเพิ่นนะคะ จะเอาไว้แต่ตัวแม่เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะคะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวตอนแลงเฮาก็จั่งเอางัวเข้าคอกกันนะคะ ไป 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 โอ้ย หิวแฮงบ่ หึ เบิ่งแม่ยกให้ เดี๋ยว เดี๋ยว มันเต็มก่อนลูก มันเต็มก่อน อิ่มแล้วยัง หืม กินให้มันอิ่มน้ำนั่น เฮ็ดหยังล่ะบาดนี้เฮ็ดหยังฮะ ฮะเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ไปลูกไปไปไป หากินหญ้าพุ่น เอาเอา ทอหินได้นั่นอีแม่
ทางหยังดอก บทจะไม่ใช่ไหม
หืม
ไม่ใช่ไหมได้ลื่นบ่
ถึงกันคือเก่ามันอวยก้นมาให้ลูกมันดูดเฮ้ย
เออมันคือมันออกไปมันกินงาน มาเอาออกเลยที่ล่ะ
พุ่นแล้วเอาอัน กระตา ใส่หญ้าให้มันอยู่พุ่นติ
ทางมันผิด
เด็กว่าแต่เด็กมาจูบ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  เนี่ย